สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้ามาอีกแล้ว วันนี้เข้าป่าหาเก็บเห็ดเหมือนเดิมจ้ะ ได้เจอเห็ดระโงกหมู่หนึ่ง ดีใจมากๆ จนต้องถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลยจ้า เรามาดูกันเลยว่าน้องจะขึ้นมาเยอะไหม เห็ดเต็มเลยจ้า วันนี้เห็ดเต็มเลย จะดีใจร้องเสียงดังก็ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาเก็บด้วย <laughs> แต่เห็ดระโงกหมู่นี้คือกำลังขึ้นเลยนะ กำลังโผล่พ้นจากดินเลยจ้ะ กำลังเป็นไข่ตะมุตะมิน่ารักแบบนี้เลย แต่ก็แอบกลัวนะคะ กลัวว่าจะไม่ใช่เห็ดระโงก เพราะว่ามันยังไม่เป็นดอกขึ้นมาเลยค่ะ แต่ต้องเก็บก่อน เก็บไปไว้ก่อนแล้วค่อยไปถาม อ่า คนที่อยู่บ้านนะคะว่าเห็ดตัวเนี้ยมันใช่เห็ดระโงกไหม แต่ตอนเนี้ยดีใจเหลือเกินค่ะ เดินเข้าป่ามาด้วยสองมือเลยค่ะ ไม่ได้เอาอะไรมาเซาะเลยนะ ใช้มือเจาะเอาอย่างเดียวเลยจ้า ตอนแรกคือไม่คิดว่าจะเข้าป่ามาหาเห็ด ก็เลยเดินเล่นเดินเล่น เพราะว่าบ้าน อ่า อยู่ใกล้ป่า ไม่คิดว่ามันจะเจอเห็ดเยอะขนาดนี้จ้ะทุกคนดูสิ อุ้ยน่ารักมากเลยตะมุตะมิมาก เป็นการเก็บเห็ดที่เพลินมากจ้ะ คือบาง บางดอกนะต้องขุดเอาแบบว่าข้างล่างเลย เพราะว่าน้องยังไม่โผล่พ้นดินมาเลย หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคน เหมือนไข่นกเลยอ่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่านี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้เห็ดเจอเห็ดแล้วแบบว่าเห็ดมันเยอะขนาดนี้นะ เพราะปกติถ้าเข้าป่ามาหาเห็ดแบบนี้คือได้แต่ของเหลือเขา หรือไม่ก็แบบเป็นเห็ดแก่ๆที่เขาแบบไม่เอา พร้อมจะเตะทิ้งแล้ว แต่ตัวนี้คือเขายังไม่เห็นกันเลยอ่ะ เป็นความดีใจมากๆนะคะ ที่ครั้งหนึ่งได้เจอเห็ดเยอะขนาดนี้ แล้วเป็นเห็ดระโงกด้วยนะคะทุกคนเมนูวันนี้นะ คงได้ทานแบบว่าข้าวเหนียวหมดติบแน่ๆเลยจ้า แกงแบบว่าแกงเห็ดระโงกใส่ใบผักติ้วเนาะ เปรี้ยวๆนิดนึง โอ้โห ซดน้ำร้อนๆ โอ้โห ไม่อยากจะคิดเลยจ้า อร่อย พูดมานี่ยังน้ำลายสออยู่เลยค่ะ อื้อหือ ถ้าให้เลือกระหว่างเห็ดระโงกกับเห็ดปลวกนะ ทางนี้เลือกเห็ดระโงกนะคะ เพราะความรู้สึกคือมันอร่อยกว่า เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ อู้เห็นไหมคะ อยู่ไกลๆก็มีนะ จะแอบไว้ตรงไหนก็เจอค่ะทุกคน ตอนนี้คือเจอหมดทุกดอกเลยนะ เขี่ยหมดแบบว่าเป็นวงกว้างเลยนะคะ เพราะถ้าได้เห็นดอกหนึ่งหรือว่าสองสามดอกอย่างเงี้ย เขี่ยรอบๆเลยจ้ะ อาจจะแบบว่ามีเห็ดอย่างอื่นปนอยู่นะคะ เห็ดไข่บ้างนะคะ เห็ดระโงกบ้างนะคะ ต้องหาให้ทั่วเลยตามรอบๆนะ ถ้าเห็นอยู่สองสามดอกนี่คือรีบเขี่ยเลยจ้า จะเจอแบบนี้เลย จะเจอแบบนี้ อ้าว อันนี้ไม่ใช่นะ อันเมื่อกี้เป็นเห็ด เห็ดผีเบื่อนะคะ โอ้โห นี่กำลังแตกออกเลยจ้า หมู่นี้กำลังแตกออกเหลืองอร่ามเลย โอ้โห น่าทานมากๆเลยพี่ๆจ๋า ดูช่วยน้องหน่อยดูมันเกิดขึ้นมา โอ้ย ทุกที่เลยอ่ะ ในหลุมก็มีนะคะอ่า ใบไม้ใบตองปิดไว้ เซาะออกให้หมดจ้ะพี่ๆจ๋า วันนี้จะได้กินแกงเห็ดอันแสนอร่อยที่เราไปหามานะคะ ปลื้มใจมาก โอ้โห นี่เลย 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 อยู่ในรูก็มีพี่ ดูสิ มันใช่เห็ดระโงกหรือเปล่าพี่ ถ้าน้อง ถ้าน้องไม่ได้อัพคลิปอีกนะ แสดงว่าน้องอยู่โรงพยาบาลเด้อ <laughs> จริงๆเราแอบอิจฉาคนที่บ้านอยู่ใกล้ป่าที่แบบหาเห็ดได้นะ คือแบบมันมีความสุขแต่เวลาได้เข้าป่า เหมือนอย่างเราอย่างเงี้ย ถ้าได้เดินป่านิดๆหน่อยๆเราก็มีความสุขเห็นอะไรแบบว่า ฤดูเห็ดใช่ไหม ฤดูหน่อไม้อย่างเงี้ย เราเดินเข้าไป เราได้ของติดไม้ติดมือมา มันเป็นความสุขมากๆเลยนะคะพี่ๆ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับป่า มันมีความสุขค่ะพี่ๆจ๋า วันนี้ก็เลยขอถ่ายคลิปเก็บไว้หน่อยนะคะ ว่าครั้งหนึ่งเราเคยเจอเห็ดแบบนี้ และไม่ได้ไกลจากบ้านเลยจ้ะ เดินประมาณ สองร้อย เมตรก็เจอเลย โอ้ย เยี่ยมมากเลยนะคะ มาทานข้าวแลงด้วยกันเด้อจ้าวันนี้นะ รอบๆบ้านเรานะคะ นอกจากจะมีป่าเล็กๆไว้ให้เดินหาเห็ดนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นป่าที่ไม่รกนะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับแบบว่าเป็นพื้นที่ว่างที่เขายังไม่ได้มาสร้างบ้านสร้างอะไรก็จะเป็นป่าเล็กๆให้เดินนะคะ ก็จะมีพื้นที่ให้หาเพราะว่ายังไม่ชินยังไม่คุ้นกับป่าแถวนี้นะคะ เข้าไปลึกไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหลง
ไหนไหนมาดูหน่อย ได้อะไรบ้างวันนี้ เออเด็กน้อย ดูโจโจโทโท ชูวับชูวับชูวับยิ้มหน่อย เออ
บ่งามดอก แต่หาเห็ดมา